ณวัฒน์เจอเดลต้าแรงมากฉีดยาตัวใหม่หลายวิธีต่อสู้กับเชื้อวันที่8ห้ามขยับยังอยู่ในห้อง ICU ให้ออกซิเจนความดันสูง24ชั่วโมงเข้าสู่วันที่8ห้ามขยับตัวจากเตียงเผยอาการล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลหลังติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียโดยวันนี้ 13 กรกฎาคม 64 เฟซบุ๊กณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าตัวได้เผยอาการล่าสุดว่าให้ออกซิเจนความดันสูง 24 ชั่วโมงเข้าสู่วันที่ 8 ห้ามขยับจากเตียงเชื้อเป็นเดลต้าที่แรงมากใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ฉีดวันละ 2 ชั่วโมงทางเส้นต่อเนื่องทุกวันในกรณีผู้ป่วยหนัก ICU และควบคู่กับฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลเวียนเพราะร่างกายต้องนิ่งและอีกหลายวิธีทางการแพทย์ยังอยู่ระหว่างทางการต่อสู้ครับขอบคุณทุกกำลังใจขออภัยที่ไม่ได้ติดต่อใครได้แต่มองเพดานทุกวันด้วยรักและเคารพมิตรภาพที่ดีของทุกคนขอบคุณจากหัวใจครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ